สวัสดีครับ วันนี้มารายงานการแยกตัวของผู้สูงอายุครับ บทที่ 1 แนวคิดที่มาและความสำคัญของการแยกตัวของผู้สูงอายุ 1. แนวคิดการแยกตัว ผู้สูงอายุลดบทบาททางสังคมตามธรรมชาติ สังคมเองก็ลดความสำคัญของผู้สูงอายุ 2. ที่มาของการแยกตัว เกิดจากปัจจัยด้านสุขภาพ และความเปลี่ยนแปลงในครอบครัว 3. ความสำคัญของการศึกษา เพื่อเข้าใจพฤติกรรมผู้สูงอายุ และลดผลกระทบด้านสุขภาพจิตครับ บทที่ 2 นิยามความหมาย
เพื่อนพี่
ผู้สูงอายุ บุคคลที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป 2. การแยกตัว ลดบทบาทและความสำคัญในสังคม 3. สังคมผู้สูงอายุ สังคมที่มีผู้สูงอายุเกิน 10% 4. การเข้าสังคม การมีปฏิสัมพันธ์ในกิจกรรมต่างๆ 5. การโดดเดี่ยวทางสังคม ภาวะขาดการเชื่อมโยงกับสังคม 6. คุณภาพชีวิต การมีสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสภาพแวดล้อมที่ดีครับ บทที่ 3 ครับ ปัจจัยและอิทธิพลที่ส่งผลต่อการแยกตัวของผู้สูงอายุ 1. ปัจจัยทางด้านร่างกาย โรคเรื้อรัง การเคลื่อนไหวลำบาก 2. ปัจจัยทางด้านจิตใจ ภาวะซึมเศร้า 3. ปัจจัยทางด้านครอบครัวครับ โครงสร้างครอบครัวที่เปลี่ยนแปลง 4. ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ รายได้ลดลง 5. ปัจจัยทางด้านสังคม การขาดกิจกรรมและการสนับสนุนครับ 6. ปัจจัยทางด้านเทคโนโลยี ขาดความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีครับ
บทที่ 4 ตัวอย่างการแยกตัวของผู้สูงอายุ 1. การแยกตัวจากครอบครัว เช่น ผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียว เพราะลูกหลานไปทำงาน 2. การปลีกตัวจากกิจกรรมสังคม เช่น ปัญหาสุขภาพทำให้ไม่เข้าร่วมกิจกรรม 3. การแยกตัวจากเพื่อนฝูง สูญเสียเพื่อนในวัยเดียวกัน 4. การแยกตัวเนื่องจากสภาพแวดล้อม เช่น การย้ายถิ่นฐาน 5. การแยกตัวจากความขัดแย้งในครอบครัว เช่น ปัญหาสินทรัพย์ บทที่ 5 กรณีศึกษาจริง 1. ไทย ผู้สูงอายุในชนบทที่ลูกหลานไปทำงานในเมืองใหญ่ 2. ญี่ปุ่น ปัญหาโคโดคุชิ หรือการตายอย่างโดดเดี่ยว 3. เกาหลีใต้ ผู้สูงอายุทำงานนอกบ้านเพราะไม่อยากเป็นภาระ 4. เทคโนโลยี ช่องว่างระหว่างวัยในครอบครัวทำให้ผู้สูงอายุโดดเดี่ยว บทที่ 6 แนวทางการยับยั้งปัญหา 1. ครอบครัวสร้างความใกล้ชิดและทำกิจกรรมร่วมกัน 2. ชุมชนจัดกิจกรรมและชมรมสำหรับผู้สูงอายุ 3. เทคโนโลยีอบรมการใช้สมาร์ทโฟนและแอปพลิเคชัน 4. สังคมสนับสนุนให้ผู้สูงอายุทำงาน อาสาสมัคร 5. ภาครัฐ พัฒนาสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ 6. สุขภาพ จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและจิตใจ
บทที่ 7 หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาครัฐ กระทรวงสาธารณสุข กรมผู้สูงอายุ 2 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดกิจกรรมในชุมชน 3 ภาคเอกชน สนับสนุนงบประมาณและกิจกรรมต่างๆ 4 สถาบันการศึกษา วิจัยและอบรมการดูแลผู้สูงอายุ 5 ภาคประชาสังคม จัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน การแยกตัวของผู้สูงอายุเกิดจากปัจจัยหลายด้าน ส่งผลกระทบทั้งต่อผู้สูงอายุ ครอบครัว และสังคม แนวทางการแก้ไขต้องอาศัยความร่วมมือจากครอบครัว ชุมชน ภาครัฐ และหน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนสำหรับผู้สูงอายุในสังคม